ตอนที่ ยี่สิบหก สายตาที่ประสานกันและผู้ช่วยชีวิต บรรยากาศในผับ คึกคักและอึกทึก แต่ในใจของนนท์กลับเงียบเหงา อีกฟากหนึ่งของผับ โต้งในเสื้อเชิ้ตสีเข้มกำลังยืนอยู่กับแจ็ค มึงพากูมาที่นี่ทำไมวะ นั่นไง น้องนนท์อยู่นั่น กูว่าจะเข้าไปทักหรอวะไอหมี ทันใดนั้น สายตาของโต้งกวาดไปทั่วร้าน และประสานเข้ากับสายตาของนนท์ข้ามฝูงชน เพียงแวบเดียว แต่หัวใจของทั้งคู่กลับเต้นผิดจังหวะไปพร้อมกัน นนท์รีบหลบตาด้วยความประหม่า ส่วนโต้งได้แต่ยืนนิ่ง แต่แล้วบททดสอบที่นนท์ภาวนาไม่ให้เกิดขึ้นก็มาถึง ซัน ในชุดดูดี ตรงแนวมาที่โต๊ะของนนท์ทันที นนท์เราคุยกันหน่อยได้ไหม พี่รู้ว่าพี่ผิดไปแล้ว แต่ให้โอกาสพี่ได้อธิบายนะ ซันพยายามจะเอื้อมมือมาจับแขน แต่นนท์พังงะถอยโดยอัตโนมัติ นี่คุณจะทำอะไรเพื่อนฉันยะ ไม่มีมารยาทนะนนท์แค่ห้านาที ในจังหวะที่นนท์กำลังจะปฏิเสธและลุกหนี ก็มีร่างสูงใหญ่ของใครคนหนึ่งเดินเข้ามาหยุดอยู่ข้างๆ นนท์ครับ ขอโทษทีนะที่มาขัดจังหวะ พอดีผมมีเรื่องด่วนจะปรึกษาเกี่ยวกับแผนซ้อมดับเพลิงรอบต่อไปนะครับ ขอตัวนนท์สักครู่ ไปกันเถอะครับ เรื่องด่วนจริงๆ